ท่านช่วยไปดูครับว่าในกล่องที่ว่าเนี่ยกล้องมันหายไปครับท่านได้เกี่ยวข้องกับการส่งมอบที่ไม่ครบหรือไม่
ได้ครับ ครับครับ
นั่นคือประเด็นมากกว่าครับ
เดี๋ยวท่านฝากท่านไปดูด้วยนะครับท่านจบท่านเจะอามิงโตะตาหยงท่านมีประเด็นแล้ว ให้ให้จบก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวท่านค่อยค่อยว่าได้ไหม
เรื่องเรื่องเดียวกันครับเพื่อความ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านถูกพาดพิงหรือท่านจะใช้สิทธิประท้วงครับ
ถูกพาดพิงครับท่านประธานฮะ
เชิญนะประเด็นอะไรครับ
ประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้ลุกขึ้นมาพูดเมื่อสักครู่นะครับในกรณีของ cctv หรือกล้องวงจรปิดนะครับ พาดพิงถึงพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอาจจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เสียหาย กับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าผมในฐานะ
เอาสั้นๆนะผมเพิ่งขึ้นมาผมฟังไม่ทันอ่ะ มัวไปประชุมประธานกรรมาธิการเลยงงๆอยู่ใช่นะ
กับผมขออนุญาตอย่างนี้ครับท่านท่านท่านประธานครับ
สั้นๆนะ
ผมในฐานะก่อนหน้านี้นะครับเป็นประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ได้ติดตามเรื่องกล้อง cctv หรือกล้องวงจรปิด นะครับ สิ่งที่ผมได้ตามก็คือที่ท่านสมาชิกได้ขึ้นมา ถามกระทู้เมื่อสักครู่นะครับ โดยข้อเท็จจริงในคณะกรรมาธิการได้ติดตามครับ ว่าการติดตั้งกล้องโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการติดตั้งกล้องอำพราง เหมือนที่กรุงเทพเนี่ยครับ ดังนั้นการกล่าวหาของเพื่อนสมาชิกที่กล่าวหาว่า กรุงเทพมหานครติดตั้งกล้องหลอกไม่เป็นความจริงครับเพราะเป็นพื้นฐานจริงๆที่ เป็นทางเป็นเชิงทางเทคนิคที่บริษัทที่มีการติดตั้งเนี่ยเขาต้องติดตั้งอย่างนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับก็ผมขออนุญาตเห็นความสำคัญจริงๆเรื่องกล้องวงจรปิดกล้อง cctv ผมเคยเรียนเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นนะครับว่า กล้องวงจรปิดนี่มีการเริ่มต้นจริงๆคือในสมัยรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ได้มีการประชุมเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อเวลา แปดจุดสามศูนย์ ณ ห้องประชุม ชั้นสองตึกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหลังใหม่โดยมีพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีขณะนั้นเนี่ย เป็นผู้ที่อนุมัติเรื่องโครงการ cctv ทั้งหมดทั้งระบบ แล้วมีโดยเฉพาะมีท่านรองนายก
เดี๋ยวนะท่านเจะอามิงโตตาหยงถ้าท่านพูดอย่างนี้เดี๋ยวมีผู้ประท้วงคืออย่างนี้ครับ ถึงผมมาภายหลังเนี่ยนะครับพอจับประเด็นได้อย่างนี้นะครับว่า ผู้ถามกระทู้เนี่ยท่านมีความเป็นห่วง แล้วอยากให้มีการตรวจสอบ ว่าไอ้ที่ไปติดไว้เนี่ยมันไม่มีไอ้ของที่ที่อยู่ข้างใน นะแล้วก็ท่านอดีตรองอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเนี่ยเมื่อกี้ท่านก็อธิบายความแล้ว นะครับบอกว่าในการติดตั้งเนี่ยนะครับมีทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดพัน นะครับแล้วก็ที่มีระบบจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมจับได้ สามพันห้าร้อย ตัวนะครับแล้วก็ท่านก็พยายามอธิบายครับว่าไอ้ที่กล้องที่ไม่มีเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นกล้องปลอมหรือกล้องอะไรหรอกแต่เป็นเพียงแต่รูปแบบอย่างหนึ่งซึ่งท่านเรียกว่าเป็นกล้องกลางเพื่อเป็นการป้องปรามอะไรเกิดขึ้นเนี่ยท่านอธิบายความแล้วเข้าใจแล้ว นะคราวนี้ผมกำลังนั่งฟังว่าท่านใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยนะครับพาดพิงที่กทมหรือเปล่าไงท่านก็พยายามไปอธิบายว่าใครซื้อไงมันมันไกลแล้วครับเอาเอาเอากระชับหน่อยนะผมให้สิทธิ์ท่านอยู่นะครับเพราะท่านเป็นคนขยันเรื่องเรื่องนี้ผมรู้ว่าท่านติดตามนะครับ นะเชิญนะเอาเอากระชับหน่อยเพราะว่าท่านรัฐมนตรีศึกษาท่านมันรอนานแล้ว ท่านรอตอบท่านอะไรนะท่าน ฮอสลีอยู่ตั้งแต่สามสัปดาห์แล้วเนี่ยท่านรออยู่นะ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ กับผมต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับเพื่อความเข้าใจตรงกันที่ท่านสมาชิกได้ลุกขึ้นมาถามในสภาผู้แทนราษฎรกล้องดัมมี่นี่ความเข้าใจกล้องดัมมี่คือไม่มีไม่มีกล้องข้างในนะครับ แต่สิ่งที่เขาทำระบบเทคนิคเขาทำของกล้องคือกล้องอำพรางครับนี่คือข้อเท็จจริง นะครับ ผมขออนุญาตเรียนต่ออย่างนี้ครับเรียนต่อสภาว่า หลังจากนี้จะมีญัตติเรื่อง กล้องนะครับ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าให้ตรวจสอบทั้งระบบตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณทักษิณมาถึงวันนี้ครับ ตั้งแต่รองนายกรัฐมนตรีชวลิต ท่านอาลีวงศ์อริยะจากรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็อยู่ในวงจรของกล้องทางนั้นแหละครับ จากนั้นต้องตรวจสอบทั้งระบบถึงจะได้ให้มีความเป็นธรรมต่อสภาและต่อสังคมครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่นี้ท่านก็รับไปแล้วนะครับนะ จบกระทู้ถาม